หายะสัพพสัมปติสิทธิยา
เม
พุทธังสรณังคัจฉามิทามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังตาติปาทา เวระม
เมรยมัชฌปมาทัฏฐานา
โยสุขี เตคายุโก
ที่จะได้เรียนเชิญหน่วยงานต่างๆได้วางพวงมาลาตามลำดับเนื่องในวันรพีประจำ ลำดับต่อไปก็ได้เชิญอัยการคดีเยาวชนและ ลำดับต่อไปก็ได้เชิญ ลำดับต่อไป ลำดับต่อไปก็ได้เชิญสำนักงาน ลำดับต่อไปก็ได้เชิญสำนักงาน ลำดับต่อไปก็ได้เชิญ ลำดับ